เรามาเริ่มกันเลยนะคะคำแรกค่ะ Machen ทำ Essen กิน Lesen อ่านว่มมนวายนา้ำ Schlafen. Non. Schneiden. tat, Schlagen. Die. Verstehen. Kautai. รันนน์วิ่งสุรไบบันเขียนรีกันนอนหรือวางอยู่สไลซ์น ล็อกกุญแจไว้เลยว่ายน้ำร้องไห้ p r i n ง e นกระโดด bringen เอามาให้ ร i e b e n r a n ฉันร e กฉัน i ักฉันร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  n กันรันรักฉนรักฉันรนนรนนรนรันรัน baden, tränken laufen, denn trinken, dün träumen ฝันเบเกิลซันสวัสดีค่ะ Besu c ข e n ไปเยี่ยมไปเที่ยวเช่นไปเที่ยวเบลีน บ็ดซาลนใจเรียาเรียนซ่ำเนมันเอาจับเอาดูชื่นอาบน้ำ Denken. คิดค่ะ w a s c ช e n ล้างล้างมือชี้บอก Zingen. ร้องเพลงค่ะ ทันส n เต้นรำเต้นเทหันทำปากจจโๆออกมานะคะเทหันยืนอยู่ค่ะวน n e นอาศัยอยู่บ้ e นสร้างก่อสร้าง r ล e นเรียนค่ะเซ่นเห็นคลิงเงิกดกริ่งวาทนรอ ไฮซ์นชื ey, ่อไฮเซอร์ฮอลแลนด์ไปเอามาคืนจูบลั่นหัวเราะ h e l f e n ช่วย KOMMEN มา k ochen ทำอาหาร TRAGEN ถือสมใส่ค่ะ Telefonieren, Telefonieren. Telefonieren. Spielen. Len. Suchen. Haha. Fragen. Tam. fliegen, บิน e ก n h ให้ i n d e n เจอหรือว่าคิดว่า i c h f i n d e อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ feiern, จัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ ฟาร์นขับค่ะเกเฮนไปหรือเกนไปเฟอร์นฟังเข้าฝันซื้อ